แล้วพี่แตงอยากฟังถ้วยใบนี้นะคะ อันนี้เรียกว่าถ้วยนะคะ มันมีแท่ง
ที่
มันมีอ๋อ
รองถ้วย
มันมีโล่อ๋อเรียกว่าโล่
โล
แม่ สมัยเมื่อ 16 ปีที่แล้วของพี่ต๋องนะคะ
ประมาณนั้นเลย
ที่พี่ต๋องกำเนิดมาเป็นตัวแทน VP 28 นะคะ
ครับพี่ต้องยืนฝั่งนี้ใช่ไหม
ใช่นะคะก็เป็นถ้วยของการที่ขึ้นหน่วยใหม่
ถือไว้
New Supervisor ใครจะขึ้นหน่วยยกมือ
เย
นี่นะคะ
้
เป็นต้นแบบ
เอาผมไม่ ไม่ช่วยตัวเองต้องแบบหาเพื่อนหาเพื่อนก่อน
บอสผมบอสผม
บอสผมเพราะว่าวันนี้เขาพาตัวแทนมาด้วย ผู้
ทำงานด้วยกัน
ก่อกำเนิด VP 37 นะคะ ก็ถ้วยใบนี้ค่ะ เป็นถ้วยของพี่ต๋องนะคะ Winner of the Year New Supervisor นะคะ ของเครือเหรียญทอง 3 ค่ะ พี่ต๋องแนะนำตัวพร้อมกับ
ครับ
มาได้ยังไง
มาได้ยังไง
ค่ะ
อ๋อมีถ้วยเดียวอย่าบอกกันนะ
อย่าบอกครับ
พี่ต๋องพี่จะถือเองหรือจะให้หนูถือ
ถือไว้ครับมือ
โอ้หนักมากเลยวาง
วางเลย
ค่ะ
หันหน้ามาหน่อยค่ะ
เดี๋ยวพี่ต๋องถือเองหนูกลัวหนูต้องทำใช้คืน <laughs> หนูต้องไปขึ้นหน่วยใหม่
อย่าว่าเลยตอนแรกมันมีขา
ค่ะ
พอจะเอามาปั๊บขาลอยขาลอยเลย
ขาขาด
ขาหักมาเลยครับ
โล่ค่ะ
ก็เลยนอนมา
โอเค
โอเคไหมวางก่อนนะวางก่อน
ค่ะพี่ต๋องเป็นใครมาจากไหน
ก็เป็นใครมาจากไหนใช่ไหมครับ
ค่ะ
เป็นวิศวกรที่อยู่ในมาตาพุทธนี่แหละครับ
มีรุ่นพี่ ตอนนั้นมีตังค์ไหมคะตอนนั้น
ตอนนั้นมีตังค์ไหม
มีตังค์ไหม
มีอยู่นะ เดี๋ยวนะครับ
โอเคใช้ได้ใช้ได้จ้ะ
ทำงานที่นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดจังหวัดระยอง
ค่ะ ครับ
แล้วสุดท้ายก็ไปเจอคุณหน่อย
เจอหัวหน้าเนาะ
เจอหัวหน้า
ไปเจอได้ยังไงคะพี่
ไปเจอได้ไงใช่ไหมก็หัวหน้ามีตัวแทนดี
ค่ะ
ตัวแทนไปรีคูดเรา
พี่ลูกเอก
แล้วก็ให้หัวหน้ามาเจอ
ตัวแทนในหน่วยของหัวหน้า
พี่บุญชูพี่บุญชู
เห็นศักยภาพ
พี่บุญชู
เล็งเห็นว่าบนหน้าผาพี่ต๋องจะต้องประสบความสำเร็จในไงเอขายประกันแน่นอน
ครับ ถูกต้อง
ก็เลยเลือกพี่มา
เลือกมาแล้วก็เลยมาเป็นตัวแทน
ค่ะต่อ
มันมีประโยคแค่บอกว่า ตัวแทนประกันชีวิตมันยากไหมพี่ พอถ้าบอกว่ายากปุ๊บ ก็บอกว่าไม่น่าจะยากนะก็ขอไปเสร็จก็ขอไปสมัครมาเป็นตัวแทนเลย
ค่ะ จำไว้นะคะถ้าใครถามเรานะไปชวนคน
ยากไหม
ยากไหมให้ตอบว่า
ไม่ยาก
ไม่ยาก
<laughs> แรกๆไม่ยาก
เออ
อ้าวสุดท้ายก็มาเป็นตัวแทน
โอเค ค่ะ
นะครับมาเป็นตัวแทนประกันชีวิตอยู่2 ปี
ค่ะ
นะครับข่าวดีนะ
ข่าวดี
2 ปีไม่ทำงานเลย
เหมือนใคร
เพราะฉะนั้นใครไม่ทำงาน2 ปีอย่าเพิ่งน้อยใจครับ พอปีที่3เราเริ่มทำงานครับ
มาออกไว้เฉยๆออกดองๆไว้สมัยนี้ไม่ได้แล้ว
สมัยนั้นเขาออกได้ ใช่ แล้วก็เริ่มทำงานก็ขึ้นหน่วยเป็น
ค่ะ
New Supervisor of the Year ภาคตะวันออก
เป็นอย่างนั้นค่ะ
จบ
แล้วเรื่องถ้วยใบนี้มา
จริงๆมันมีเยอะมากเลยนะถ้วยอะ
จากเข้าใจจาก 16 ปีก็ไม่น่าน้อยนะพี่เนาะ
ก็เอา of the Year มาภาคตะวันออกไง
ค่ะ
ก็เอามาไว้บ้างเลย
เฮ้ยคนนี้แม่ยำเอง
โอ้โห
โอเคให้ไม่หนู
ไม่อันนี้คนนี้แม่ต้องยำ
เออ
นะทางนี้ นะ of the year นี้ of the year แบบไหนนะ New
New Supervisor New อันดับหนึ่ง
New
New Supervisor
New UM อ่ะนะคะดังนั้นต้องบอกว่ามานี่ใกล้ๆหัวหน้าดินะใครจะขึ้นหน่วยนะคะ ใครจะขึ้นหน่วยได้ยินไหม ใครจะขึ้นหน่วยยกมือขึ้น
พึบพับเลย
ฟังไว้นะ ฟังไว้นะพี่ต๋องเนี่ยเป็น agent เป็นตัวแทนถูกต้องไหมคะ
ครับ
แล้วขึ้นหน่วยคำสั่งเดียวก็คือต้องเป็น
of the Year
ใส่ไหม
of the Year ครับ of the Year
คำสั่งเดียวต้องเป็น
of the Year
นะ ถ้าขึ้นเป็น New AUM ต้องเป็น
of the Year เท่านั้น
ไม่ขายแค่นี้แหละ
ให้เลือกมีให้เลือกนะ
ขายแค่นี้แหละ
เขาจำได้กันแล้ว
มีให้เลือกคือขึ้นปุ๊บอยากเป็น of the Year ภาคประเทศไทยหรือภาคตะวันออกก็ได้ ง่ายๆแค่นั้นแหละง่ายๆ
ง่าย
เออ
คำสั่งง่าย
เลือกก็เลยได้มาก็มีคุณเอกมีพี่ฮอตมีพวกนั้นแหละมาช่วยกันเนี่ยนะเอกก็มาตู่ก็มา
ค่ะ
ช่วยกันทำก็เป็น of the Year
สุดยอดเป็นของทีมจริงๆเนาะ
เป็นทีมเป็นทีม
นะคะต้องบอกว่าพวกเราทำ of the Year เนี่ยจากทีมงานจากความรักกัน
ถูกต้อง
นะคะโอเค
ผ่านไป
ผ่านไปพี่ต๋องอยากฟังใบไหนคะ
ใบไหนครับใบนี้